มันก็ช้า
พิษณุพ่วงพีหัวหน้ามือตัดทุเรียนชาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี เชื่อมั่นในประสบการณ์ของลูกทีม แม้หลายคนอายุยังน้อย เพราะกว่าจะมาเป็นมือตัดในปัจจุบันก่อนหน้านี้ทุกคนเคยเป็นแรงงานในสวนทุเรียนมาก่อน
เราจะเป็นนี่ก็ผ่านแล้วแต่นี่มีใบอยู่
ทั้งการปัดดอกผสมเกสร แต่งลูกโยงค้ำต้นทุเรียน จนมาเป็นมือตัดอย่างเช่นทุกวันนี้
นี่ที่ผืนตัด นี่ไหมว่าจะนี่เนี่ย เขาสีแล้วประมาณ 60% เนี่ยแต่นี่ถ้าเรามองสังเกตดีมันจะสายหน่อย อาทิตย์นึง
การคัดแยกทุเรียนอ่อนแก่ด้วยสายตาของมือตัด มีองค์ประกอบสำคัญหลายส่วน ทั้งสีผลร่องหนามก้านผล
กว่า เนี่ย
รวมไปถึงภาพรวมของใบและลำต้น
อันนี้สาย
ตัวช่วยวิเคราะห์เพิ่มความแม่นยำ เพื่อให้ได้ทุเรียนคุณภาพเพื่อการส่งออก ที่มีเปอร์เซ็นต์น้ำหนักแห้งทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง
ทีนี้เขาฝีมือจะเหมือนกันหมดทุกคนเนี่ย
ไม่ต่ำกว่า 32%
คนจะฝืนไม่ฝืน คนที่ว่าตัดทุเรียนเป็นอาชีพเขาดูไม่ยาก แต่ มันจะฝืนที่จะเอาน้ำหนักเขาไงบางคนอยากได้น้ำหนัก เราเบียดตัดเบียดไปอย่างเงี้ยกำกึ่ง พอไปมันจะมีปัญหาทันทีเราจะตัดเอาจำนวนตากิโลมากไงได้เงินมากกว่าถ้าผ่านไปปุ๊บเดี๋ยวก็เทมาตรวจเจอมันก็โดนจับ คนตายก็รู้ ทุกคนเนี่ยเหมือนงั้นเรามาจ้างเขามาค่าตัวเขามันแพงอยู่แล้ว
แม้จะเพิ่งได้ร่วมงานกับมือตัดทีมนี้เป็นปีแรก อุไรเจริญนาน ชาวสวนทุเรียนหมู่ 4 ตำบลซึ้ง อำเภอขลุง จังหวัดจันทบุรี ก็มั่นใจว่าทุเรียนแก่จัดคุณภาพของสวนตน จะผ่านกระบวนการตรวจสอบและส่งออกได้เกินกว่า90%เพราะทีมมือตัดเข้ามาตรวจสอบล่วงหน้า เปิดดูเนื้อและนัดวันตัดเป็นอย่างดี อีกทั้งช่วงที่โยงเชือกกันลม ทีมงานชุดนี้ยังช่วยแยกทุเรียนรุ่น 1 และ 2 ไว้แล้ว ด้วยสีเชือกแดงกับเหลือง พร้อมภาวนาขอให้ราคาตลาดปลายทางดี ชาวสวนที่มีรายได้เป็นรายปีได้มีกำไร และมีความสุขกันอีกสักปี
ปล่อยเขาเลย <laughs> เพราะเขามาโยงต่างทำต่างที่แรกแล้วแต่งลูกแต่งดอกเขารู้ค่ะ วันที่จะตัด ได้เมื่อไหร่เอาคุณภาพไว้ก่อนไงต้องเอาแก่ไว้ก่อนจะไม่สวยก็ต้องตัดให้แก่มันไม่แก่เราก็ต้องรอแหละ
เรารู้มันมีแก่เท่าไหร่เราอย่าไปฝืนพอฝืนไปเราก็เสีย ถึงก็ไปเอาเงินเราเข้าไปคัดออกเรายิงเสียเราซื้อไปกิโล200 200เนี่ย แต่คัดออกเราไปขายเป็นทุเรียนเขาเอาไปกวนทำไอติม10 บาท เราก็ขาดทุนอยู่แล้วเราคัดออกอะ
ทุเรียนแต่ละลูกล้วนมีมูลค่า หากมือตัดเร่งตัดเพื่อเอาปริมาณและค่าแรง โดยขาดจรรยาบรรณความรับผิดชอบคุณภาพทุเรียน ผลที่ได้จะย้อนกลับมาทำร้ายมือตัด ด้วยการถูกดำเนินคดีสูญเสียอาชีพ และชาวสวนเองที่อาจจะถูกถอนใบอนุญาต GAP ด้วยเช่นกัน ทีมข่าว NBT ภาคกลางรายงาน